ไงกินข้าวไหมคะพวกหนูทำหมันกันหมดแล้วนะ พวกหนูทำหมันกันหมดแล้วนะ มากินข้าวมา เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้มาเร็วกินเลยลูกกินเลยลูกกินเลยหนูกินเลยค่ะเร็วๆเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เร็วๆเนี่ยน้ำหมดแล้วเดี๋ยวแม่เทน้ำทิ้งแล้วเปลี่ยนน้ำให้หนูใหม่เลยอร่อยไหมลูก เดี๋ยวหนูมากินนะคะนี่แม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะน้ำเต็มถังเลยนะคะแม่ไปแล้วลูก อยู่ข้างถนนระวังรถด้วยนะลูกนะคิดถึงแม่มั่งมากินน้ำแข็งลูกเอ้ย กินน้ำแข็งน้ำแข็งชื่นใจชื่นใจ ว่าไงหนูไม่สบายเหรอลูกโอ้ ตาเจ็บเหรอลูก
จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยคิดถึงแม่จังเลยจุ๋ยจุ๋ย
มอมแมม อันนี้มอมแมมตัวผู้อันนี้มอมแมมตัวเมียคิดถึงแม่ไหมคะจุ๋ยจุ๋ยทำไมขี้ตาแฉะไปโดนอะไรมาคะลูกเออจุ๋ย กินน้ำแข็งเลยลูกกินน้ำแข็งลูก แมมกินเยอะๆนะโอ้คิดถึงจังเลยลูก สีนวลกินเยอะๆนะคะ นวลกินเยอะๆลูกมอมแมมกินเยอะๆลูก กินเลยลูกแม่วางไว้ให้2ถาดน่ะมากินแล้วเนี่ยแม่วางไว้ให้แล้วเนี่ยเห็นป่ะ ไปอยู่ที่ไหนมาลูกฮะแม่ทำหมันให้แล้วเนี่ย กินเน็ตการ์ดป้องกันเห็บหมัดแล้วด้วยลูกฮะฉีดพิษสุนัขบ้าแล้วดำกินเยอะๆนะ อยู่แถวนี้นะลูกผอมกระหล่องเลยลูกเอ้ย โถน่าเวทนากินเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก ก็หูไปโดนใครกัดมาเนี่ยอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้กับพี่นวลนะลูก นวลดูน้องดิ หายไปไหนมาตั้งหลายอาทิตย์สงสารน้องแม่นึกว่าโดนรถชนไปแล้วเนี่ยดำกินเยอะๆลูก เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มๆเลยลูกแม่ล้างกระป๋องให้ละ สงสารน้องจังเลยนวล ดำกินเยอะๆนะลูก น้ำสะอาดเรียบร้อยจ้าล้างกระแป๋งเรียบร้อยเต็มๆว้ายแม่มาแล้วลูกโอ้หายไปไหนมาโอ้ กินข้าวมาลูกมา กินข้าวมาเร็ว กินข้าวเลยไว้โอ้คิดถึงจังเลยจุ๋ยจุ๋ย อันนี้แม่เอาขนมให้ด้วยลูก เออแม่คิดถึงหนูนะ เอ้ยมอมแมมไว้กินคนละถาดเลยเดี๋ยวแม่มาเก็บลูกเอ้ยจุ้ยจุ้ยจุ้ยระวังรถลูก คิดถึงแม่ไหม แม่ให้ดำ เออดีใจดีใจกินขนมแล้ว ดำอย่าหนีไปไหนอีกนะลูกกลับมาสภาพเยินมากผอมกระหล่อง3 อาทิตย์แม่ไม่เจอหนูนึกว่าหนูตายไปแล้วลูกเอ้ย ทำหมันอะไรเรียบร้อยดูดิผอมกระหล่องตัวเหลืออยู่ครึ่งเดียวเองดูดิอย่าหนีไปไหนนะลูกอยู่ตรงนี้มีน้ำกินนะ มีคนเอาอาหารมาให้ทุกเย็นนะลูกวันพระแม่ก็มานะลูกนะ เออ อย่าหนีไปไหนอีกนะลูกดำ กินเยอะๆลูกโอ้แม่คิดถึงไว้จังเลยกินเยอะๆนะลูกเออ หนูกินเน็ตกาดแล้วนะไม่มีเห็บหมัดแล้วนะป้องกันพยาธิหัวใจแล้วนะลูก น้องไว้กินน้ำแข็งอะลูกเอ้ยชื่นใจชื่นใจน้ำแข็งแม่สดชื่นสดชื่นลูกกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก นวลสีนวลอิ่มแล้วเลย ได้ <laughs> ให้สีนวล เอาป่ะนวลเอาป่ะ <laughs> เฮ้ยเมินเมิน <laughs> อ่ะไม่ให้เอ้ย อาหารเทใส่ให้ในถาดเท่านั้นนะถาดแม่ล้างสะอาดแล้วนะ ถ้าหิวก็ไปกินนะลูกพระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้แข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะ เออ ค่ะโอ้ยเออแม่มาแล้วลูกเออแม่เอาข้าวมาให้อ่ะ ขากินนะคะ อ่ะกินเลย เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้นะพระคุ้มครองนะเจอกันวันพระหน้านะคะโอเคค่ะ ระวังด้วยนะคะเวลาเดินข้ามถนนต้องระวังนะคะโอเคค่ะพระคุ้มครองนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่กำลังจะเติมน้ำให้หนูพอดีเลยอ่ะกินข้าว อ่ะกินข้าวเลยเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้ลูก อ่ะกินข้าวลูกเนี่ยไปเดี๋ยวแม่มาเก็บกินเลยลูก เออมาแล้วเหรอกินได้เปล่าเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้มา โอ้น้ำหมดเลยเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ กินเลยค่ะหนูโดนแย่งแล้วกินไปเลยลูกอยู่ข้างถนนเลยเนี่ย กินเลยลูกหนูกินได้เปล่าเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก กินเลยเร็วๆ เนี่ยแม่ล้างกระป๋องแล้วเติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะคะ มากินเร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวแม่จะเก็บแล้วเร็วๆเจอแม่คิดถึงอะดิแม่รักษาขี้เรื้อนหนูหายเลยดูดิเออแม่กำมะถันให้กินครึ่งช้อนชารอบเดียวหายขี้เรื้อนเลยเห็นไหมคะ เออกินอาหารเม็ดเหรอคะ อ๋อกินข้าวด้วยเหรอคะอายุอายุมีคนเอาข้าวมาให้กินอ่ะแม่เอาอาหารเม็ดผสมให้หน่อย อ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะหนูจะได้กินอร่อยอร่อยนะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เออ กินซะลูกกินซะ เออเออเออดีใจเจอแม่กระดิกหาง อยู่ข้างถนนเลยเนี่ยตรงนี้ออกสุขุมวิท ตรงนี้เอ้ยจำแม่ได้ตรงนี้เข้าไปวัดยาน เอาอาหารเม็ดใส่ให้จะได้กินอร่อยอร่อย อ่ะลูก อ่ะกินซะลูก เออหนูเดี๋ยวแม่เอากำมะถันผสมอาหารเม็ดให้หนูกินนะอุ้ยคอมีแต่เลือดเกาคันเลือดออกเลยตรงนี้ข้างถนนเลยเพื่อนๆกี่โมงละ จะทุ่มละ ตัวนี้เป็นขี้เรื้อนหนักเลยเกาจนเลือดออกเอาอาหารเม็ดผสมกำมะถันครึ่งช้อนชาลูกอันนี้แม่ให้หนู อ่ะแม่ให้กินให้หมดจะได้หายขี้เรื้อนนะคะ เออเดี๋ยวรอบหน้าแม่มาดูนะจะได้ไม่เกาเลือดออกกินให้หมดเลยนะลูกจะได้หายนะคะเก่งมากค่ะ พระคุ้มครองนะลูก เออนะกินแล้วจะได้หายขี้เรื้อนนะคะ เนี่ยเป็นขี้เรื้อนหนักเลยเพื่อนๆ ดูเกาจนเลือดออกเลย หายไวนะลูก ชอบกินอาหารเม็ดแม่เหรอคะ กินเยอะๆนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย กินเลยลูก ฮะ จอย หนูรู้ได้ไงเป็นรถแม่ค่ะ ว่าไงลูก โอ้คิดถึงจัง เจอกันทุกวันพระ เมื่อกี้แม่เอาข้าวไปให้พ่อกับแม่หนูมาลูก พ่อกับแม่หนูสบายดี แม่สีนวล พ่อนวล เออ มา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  เออลูกเออ คิดถึงจัง จอย คิดถึงแม่ลูก เอ้ยทำมันแล้วนะลูก เอ๊ะจืยจืยอ้าว จอยพร้อมยัง อ่ะ กินลูก กินเลย ดูกระดิกหาง <laughs> ดูกระดิกหางจี้แม่ไปแล้วนะลูก โอ้ยุ้ยไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีค่ะ แม่ไปแล้วลูก โอ้ยจอยลูก ขาไม่ไปแล้วลูกพระคุ้มครองนะคะไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีค่ะหมาม่าจุ้ยจุ้ย <laughs> โอ้รักจอยรักขาวนะคะ เออลูกเออแม่ป้อนยา แม่เอายาถ่ายพยาธิฝากให้ป้อนหลังแล้วนะ พวกหนูกินยาถ่ายพยาธิแล้วนะ แม่ป้อนวันนั้นนะ แม่ไปแล้วลูก เจอกันพาร์ทหน้านะคะ พระคุ้มครองนะคะพระคุ้มครองนะคะ ปลอดภัยแข็งแรงนะคะนะคะนะคะ แล้วมาแล้วมาแล้วมากินข้าวลูกมาแล้ว มาลูกมาแล้ว
น้องจะไปแย่งกินน่ะ
อ่ะแล้วแม่ให้หมดทุกตัวแหละ อันนี้ของดำเจอแม่ทุกวันพระได้กินนะลูก ดำตัวผู้ไปแย่งน้องกินเหรอลูก เหรอลูก เดี๋ยวก็หายนะลูกสู้ๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่เอามาให้อีก ไปกินไปกินไปลูก เออ กินไปกินไปเดี๋ยวแม่เอามาให้อีกนะคะ กินไปลูก เออกินซะลูกกินซะค่อยๆเดินลูก สู้ๆลูก เออ กินซะลูก เออ เดี๋ยวแม่มาเติมให้อีกแม่เติมให้แม่เติมให้ เอาให้อิ่มเลยลูก หายไวนะลูกนะ สู้ๆ เจอกันพระหน้านะ ฝนตกออกมาทำไมลูก โถเอ้ยไม่ไปหลบในบ้านเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้กินในบ้าน ฝนตกเพื่อนๆ โถดูรถแฉะหมดเลยเนี่ยฝนตกไปไปไปเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้กินในบ้านไปลูกไปตอนนี้เด็กๆก็กินข้าวในบ้านนะเพื่อนๆ คนสวยด้วย ฝนตกข้างนอกดูตัวเปียกหมดเลย <laughs> กินไหมลูก แม่ก็ยืนหลบอยู่นี่ อยู่ในบ้านน้ำตาล <laughs> รถจอดอยู่นู่น <laughs> สามสีไม่ต้องเลียหน้าแม่ไม่ต้องเลียมือแม่ กินไปลูกกินไปเร็วๆแม่หลบฝนอยู่เร็วๆเดี๋ยวแม่ยกน้ำเข้ามาหลบให้เร็วๆเร็วๆลูก กินไปกินไปเลยคนสวยกินเลยค่ะ คนสวยกินเลยลูก พี่วัวกินดิลูกฝนตกแล้วเนี่ยแม่หลบฝนเนี่ยเดี๋ยวแม่จะขนน้ำเข้าไปในบ้านเจ้าน้ำตาลเนี่ย เอาเร็วๆพี่วัวกินสิคะ พี่วัวกินดาวให้น้องกินลูก เอากินเร็วๆกินเร็วๆฝนตกแล้วลูก เนี่ยฝนตกเพื่อนๆเร็วๆกินเร็วๆลูกฝนตกหลบตรงนี้นะลูกเนี่ยหลบตรงบ้านน้ำตาลนะ เนี่ยหลบตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เปียกนะลูกเออดีมากสามสีดาวนอนตรงนี้เนี่ยเนี่ยน้ำแข็งอยู่เนี่ย เนี่ยแม่เอาน้ำมาตุนไว้ให้เนี่ยอาหารกินไปลูก ฝนตกค่ะเพื่อนๆฝนตก กี่ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มครึ่ง ตัวเปียกหมดเลยเพื่อนๆ